สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค Worldwide ของอาทิตย์นี้นะครับแพ็คที่มาวันนี้นั่นเอง เห็นสามนักเตะนะครับ มีปีเก้ด้วยนะ แล้วก็มีซาร่าแล้วก็มีมิโตมะนะครับ ที่อยู่ในรูปแพ็คนะ เราก็จะไปดูแต่ละตัวว่ามีใครกันบ้างนะครับผมสำหรับ Team of the Week อาทิตย์นี้นะ ครับ นี่นะครับ สิบเอ็ด ตัวของแพ็คนี้นะ ไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกครับซาร่านะ เป็นซาร่ากองหน้านะครับ ไม่ใช่ปีก ตัวต่อไปก็ปีเก้นะครับผม เป็นตัวที่น่าจะอำลาแล้วครับตัวนี้ เพราะว่าเขาแขวนสตาร์ทแล้วนะ ตัวที่สามครับคอสตินนะ นี่นะ สเต็ปเก้าสิบสามนะ แล้วก็มากาเยนะครับ ของอาร์เซนอลเป็น ซี บี เก้าสิบสามนะ ส่วนตัวที่สี่ก็เอลมัสของนาโปลีนะครับนี่นะ เล่นปีกนะครับตัวนี้ เก้าสิบสอง แล้วก็อีคาดี้ครับ เก้าสิบสอง กองหน้ากาตาสรายนะ ส่วนตัวต่อไปครับผมตัวที่อยากได้นะครับ มิโตมะนะ สเต็ปเก้าสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็เดจองนะครับ เป็นกองหน้าครับ ไม่ใช่เดยองกองกลางของบาร์ซ่า แล้วก็อาโนนะครับ ไม่ใช่อาโนของลิเวอร์พูลนะ สเต็ปเก้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปก็โปรเวเดลนะครับ จี เค สเต็ปแปดสิบเก้า นะ เป็นโกของลาซิโอนะ แล้วก็เดวิดโลเปสครับผม สเต็ปแปดสิบแปด เล่นเซนเตอร์นะครับ นี่ก็คือ สิบเอ็ด ตัวทั้งหมดนะ ส่วนตัวที่อยากได้ของผมก็มีแค่ซาร่า ปีเก้ แล้วก็มิโตมะนะครับผม เราก็จะไปเริ่มเปิดตัวแรกกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากนะ ทำใจแล้วก็ไปเลยครับผม อันนี้ของฟรีก่อนนะ มาดูกันว่าจะได้ใครนะ ได้ใครครับผม ลีกอะไรเอ่ย ลีกอังกฤษ สี่ดาว มิโตมะหรือเปล่านะครับ จำได้ว่ามีแค่สองคนนะ เอ้ยสามคนนี่ นี่นะครับ โอ้โห น่าจะมิโตมะแล้วครับผม โอเค ถือว่าดีเลยนะ เปิดตัวแรกก็ไม่ได้แย่นะครับ ถึงแม้จะสี่ดาวแต่ว่าเป็นตัวที่เราอยากได้นะ มีลีกอังกฤษสามตัวนะ แต่ว่าไอ้สองตัวนั้นน่าจะห้าดาวนะครับ มิโตมะน่าจะสี่ดาวคนเดียวนะ ก็เลยพอจะเดาได้ นี่นะครับสเต็ปสิบเอ็ด ไปเปิดตัวที่สองกันเลยครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะ ทำใจครับ แล้วก็ไป มาดูกันว่าจะได้ใครนะ จะได้ใครครับผม ลีกอะไรครับ ดูที่ลีกเลยอย่างแรก ลีกอะไร อิตาลี ใครอะนึกไม่ออก มีใครบ้างเนาะจำไม่ได้นะครับ โอ้โห เสื้อสีฟ้านาโปลีนะครับ เอลมัสเปล่า น่าจะมี น่าจะเอลมัสครับ สเต็ปเท่าไหร่เก้าสิบสองนะครับผมเล่นปีก โอ้โห ก็ยังไม่เข้าเป้านะครับ เข้าเป้าตัวเดียวคือตัวแรกเลยนะ ตัวที่เราอยากได้ ไม่รู้ว่าจะได้ปีเก้ไหมนะ อยากได้เอามาไว้นะครับ เพราะว่า พอเขาเลิกเล่นแล้วจะหาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วไง ไปต่อที่ตัวที่สามเลยครับผม ลุยแล้วนะครับผมจะลีกอะไรนะ เราดูลีกแล้วก็ลุ้นเอานะ ลีกอะไร อ้าว ช้าอย่างนี้ไม่มีลีกแน่นอน ห้าเอ้ยสี่ดาว โอ้โห ไออาโนอาโนอะไรนั่นหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ไม่เหลือครับผม อาโน เพราะว่าแบบลีกเยอรมันมันไม่มีลีกนะครับ มันจะขึ้นดาวเอาเลยนะ ถ้าเป็นตัวที่อยู่ในเยอรมัน โอ้โห เก้าสิบเอ็ด ตัวที่ไม่อยากได้เลยนะครับผม เอามาก็ไม่ได้ใช้นะ เปิดได้ก็ไม่ได้ใช้ มาครับ เหลือโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะ ของแพ็คนี้ เราก็จะมาดูตัวกันก่อนนะครับ ว่าเหลือใครบ้าง นี่นะ เราเปิดข้างล่างได้สอง ข้างบนได้ตัวเดียวเอง โอ้โห ข้างสามตัวแรกไม่ออกเลยนะ อย่าได้ปีเก้หรือไม่ก็ซาร่านะ เพราะเราได้ปิดมิโตมะไปแล้วนะ มาครับ ครั้งสุดท้ายของเราทำใจแล้วก็ไปเลย มาดูกันนะครับว่าจะได้ใคร ได้ใคร ลีกอะไรเอ่ย ลีกสเปน ปีเก้หรือเปล่า ปีเก้ โอ้โห สามดาว โอ้โห ความฝันแตกสลายไปในพริบตานะครับ โอ้โห เหมือนมาให้ตื่นเต้นเห็นว่าเป็นลีกสเปนนะ ลืมว่ามีตัวนี้อีกตัว โอ้โห ดาวิดโลเปสแต่แปดสิบแปดนะครับ เล่นเซนเตอร์ หมดกันครับผม โอ้โห ตัวที่อยากได้มาแค่ตัวเดียวนะ อาทิตย์นี้ สงสัยใช้ดวงไปอาทิตย์ที่แล้วหมดแล้วนะครับ ที่เปิดได้ทั้งมานี่ทั้งเนมานะ อาทิตย์ที่แล้ว ครับผมก็ไปดูตัวที่เราเปิดได้กันเลยดีกว่า นี่นะครับ มีมิโตมะ ตัวต่อไปก็เอลมัสนะครับ ปีกของนาโปลี ตัวสุดท้ายก็อาโน โอ้ไม่ใช่ตัวสุดท้ายตัวที่สามนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เดวิดโลเปสนะ โอ้โห สามตัวแรกไม่รู้จะได้ใช้ไหมนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดแพ็คครั้งนี้ก็ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ